โอ้โห happy ending ครับ ก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสโมสรอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เป็นพี่เจ๋งแห่งโปรตุเกสคนนี้นะครับรูเบนอโมริมนะครับเพิ่งประกาศกันไปสดๆร้อนๆครับแล้วก็ทุกอย่างเคลียร์กันจบนะครับอยู่ที่11 ล้านยูโรที่แมนยูจะต้องจ่ายกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วจากการคาดการณ์ครับไม่ต้องไปคาดการณ์ให้เสียเวลานะครับรูเบนอโมริมจะมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับก็มาเริ่มงานกับแมนยูวันที่ 11 พฤศจิกายนครับแล้วเกมแรกครับที่จะลงคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเป็นเกมที่แมนยูเจอกับทางอิปสวิชแหละครับนี่แหละครับก็ชัดเจนนะสำหรับทางรูเบนอโมริมนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดตัวเลขทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามการคาดการณ์ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ได้ทราบความชัดเจนกันครับสโมสรก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการการันตียืนยันนะครับว่าจะมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนเพื่อเตรียมความพร้อมต่างๆครับก็มีเวลาในการเตรียมความพร้อมนะครับกี่วันล่ะ วันที่ 11 แล้วก็เตะทีหนึ่งวันที่ 24 มีการเตรียมความพร้อมในช่วงของเบรกสัปดาห์ทีมชาตินะครับประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าการเตรียมความพร้อมใน 2 สัปดาห์ของรูเบนอโมริมจะทำให้แมนยูนี่กลับมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับ ส่วนประวัติหลักๆครับ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับทางรูเบนอโมริมนะครับเขาคุมสโมสรอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ คุมทีมไปตั้งแต่ปี 2020 นะครับ จนถึง ตอนนี้นะครับคุมทีมไป 228 นัดนะครับ ชนะไป 161 เกมเสมอไป 34 แพ้ไปเพียงแค่ 33 นัดเท่านั้นครับ ยิงประตูใส่คู่แข่งไป 497 ประตูเสียกับคู่แข่งไป 195 ประตูผลต่างในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ302 ประตู เปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ 70.61% นะครับนี่คือสถิติในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอน ส่วนผลงานในการคุมทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกส 2 ฤดูกาลด้วยกันนะครับแล้วก็ไอฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เป็นการพาสปอร์ติ้งลิสบอนครับคว้าแชมป์ครั้งแรกนะครับในรอบกว่า 20 ปีนะครับนี่ก็ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของรูเบนอโมริมในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอนเลยครับแล้วก็พ่วงด้วยในการคว้าแชมป์บอลถ้วยโปรตุเกสอีก 2 สมัยครับปี 2021 แล้วก็ปี 2022 ครับและอีก1ถ้วยนะครับก็เป็นถ้วยซุปเปอร์คัพของโปรตุเกสครับในปี 2021 ส่วนรางวัลส่วนตัวครับ กับฟุตบอลโปรตุเกสก็เป็นโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของโปรตุเกสครับ 2 ฤดูกาลด้วยกันนะครับฤดูกาล 2021 แล้วก็ฤดูกาลล่าสุดครับฤดูกาล 2024 นะครับ ส่วนผลงานครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดครับคุมทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลงเล่นในเกมลีกไปตอนนี้ 9 นัดนะครับปรากฏว่าชนะรวดทุกนัด ชนะรวดทุกเกมเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทำให้ทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้เป็นจ่าฝูงของบอลโปรตุเกสอยู่ยิงประตูใส่คู่แข่งที่ไป 30 ประตูเสียประตูให้กับคู่แข่งไปแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับเป็นสถิติที่ร้ายกาจมากๆสำหรับทางรูเบนอโมริมนะครับ ส่วนสถิติฤดูกาลที่แล้วนะครับในการพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์นะครับ34 เกมชนะไป 29 นัดครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้เพียงแค่ 2 เกมเล่นไป 34 เกมยิงไป 96 ลูกครับแล้วก็เสียไป 29 ประตูครับก็ดูสถิติค่าเฉลี่ยในการคุมทีมนะครับ ในการลงเล่นแต่ละเกมแต่ละเกมครับจะยิงเกินละ 2 ประตูขึ้นไปนะครับก็ถือว่าดูจากจุดนี้ก็น่าจะโดนใจแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าไม่น้อยเลยนะครับและก็ดีกรีในการประสบความสำเร็จก็ถือว่าตอนนี้ถ้าเป็นโค้ช No One ของบอลโปรตุเกสก็ต้องยกให้รูเบนอโมริมนี่แหละครับถือว่าสุดยอดในเวลานี้สำหรับโค้ชของโปรตุเกสนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกมา confirm เรียบร้อยนะสำหรับสโมสรอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับรูเบนอโมริมนะครับคิดว่ารูเบนอโมริมนี้จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับมาว่ากันนะครับส่วนรุดฟานนิสรอยนะครับที่หลายๆคนก็อยากจะเห็นนิสรอยคุมทีมนะครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นฟานนิสรอยคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก 3 นัดด้วยกันนะครับนั่นก็คือเกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้แมนยูเปิดบ้านเจอกับเชลซีแล้วก็แมนยูเปิดบ้านเจอกับ PAOK ครับแล้วเกมสุดท้ายของฟานนิสรอยนะครับก็คือจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ3เกมหลังจากนี้ก็จะได้ดูรุดฟานนิสรอยคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนทางรูเบนอาโมริมครับก็เดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่งคือวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้มาวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าเกมแรกที่รูเบนอาโมริมจะลงคุมแมนยูอยู่ข้างสนามก็คือเกมจะบุกไปเยือนอิปสวิชในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับรูเบนอโมริมคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วสุดท้ายท้ายสุดนี่ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ตอนนี้นะครับ Suzuki ครับ Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับมีเลือก2ออปชันด้วยกันนะครับออปชันแรกนะครับก็คือรับส่วนลดสูงสุดกว่า 84,000 บาทครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุดกว่า 99 เดือนครับนี่คือออปชันที่1ออปชันที่2ครับฟรีนะครับ Suzuki Worry Free โปรแกรมนานถึง 7 ปีครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีก็เรียกได้ว่าคุ้มไม่ว่าจะเป็นออปชันไหนก็ตามนะครับหากใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับหากใครสนใจไปได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าไปขับด้วยตัวเองนะครับไปได้เลยครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ